ค่ะวันนี้นะคะกลุ่มพวกเราจะมาอธิบายเรื่องธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียนะคะ ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือ เอ ดี บี นะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เพื่อส่งเสริมการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และความร่วมมือของภูมิภาคเอเชียและตะวันออกไกล ซึ่งจะช่วยกระตุ้นให้เกิดกระบวนการทางเศรษฐกิจของประเทศสมาชิก ปัจจุบันนะคะมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด หกสิบเจ็ด ประเทศค่ะ เอ ดี บี นะคะมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงมะนิลาประเทศ ฟิลิปปินส์และมีสำนักงานประจำอยู่ที่หลายประเทศที่เป็นสมาชิกนะคะ หลักการดำเนินงานของธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียนะคะ มีทั้งหมด สาม ประการ ได้แก่ หนึ่ง การให้เงินกู้และสร้างความทัดเทียมในการลงทุน สอง การให้ความช่วยเหลือทางด้านวิชาการแก่รัฐบาลและเอกชนในประเทศที่กำลังพัฒนาค่ะ
สาม การตอบสนองต่อข้อเรียกร้องหรือสำหรับให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศสมาชิกค่ะ ทั้งนี้เงินทุนของธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียได้มาจากสองแหล่งนะคะ ก็คือ หนึ่ง แหล่งเงินทุนสามัญค่ะ ซึ่งประกอบด้วยเงินค่าหุ้นของสมาชิก เงินที่ เอ ดี บี กู้ยืม หรือระดมทุนจากตลาด เงินระหว่างประเทศค่ะ สอง แหล่งเงินทุนพิเศษ ซึ่งรวบรวมเงินจากการทุนต่างๆ ที่ เอ ดี บี เกี่ยวข้อง เช่น กองทุนพัฒนาเอเชีย กองทุนพิเศษเพื่อช่วยเหลือด้านวิชาการค่ะ ผลกระทบของความร่วมมือทางเศรษฐกิจของประเทศไทยนะคะ หนึ่ง ด้านกฎหมาย ประเทศไทยเข้าร่วมภาคีสมาชิก ข้อ ตกลงว่า ตกลงว่าด้วยการสถาปนาธนาคารค่ะ มีการออก มีการออกพระราชบัญญัติให้ อำนาจปฏิบัติการเกี่ยวกับธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย ซึ่งประเทศไทย ภาคี ซึ่งประเทศภาคีสมาชิกจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลง เพื่อให้รัฐบาลมีอำนาจถือประโยชน์ จากการเป็นภาคีสมาชิกค่ะ
ค่ะและสองนะคะด้านการเงินค่ะธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียนะคะเริ่มให้ความช่วยเหลือกับประเทศไทยในรูปแบบต่างๆค่ะรวมทั้งให้เงินกู้กับแก่ภาครัฐค่ะรวมทั้งสิ้น แปดสิบ โครงการค่ะและสามนะคะด้านวิชาการค่ะธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียนะคะให้การสนับสนุนแก่ประเทศไทยค่ะและ และให้ความร่วมมือในระดับในระดับภูมิภาคค่ะซึ่งประเทศไทยนะคะได้ทำการสร้างระบบคมนาคมค่ะ ซึ่งโดยร่วมมือกับประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงค่ะและสี่สุดท้ายนะคะการพัฒนาสมรรถนะขององค์กรค่ะธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียนะคะให้ความช่วยเหลือผ่านกรมวิเทศสหกรณ์ค่ะกระทรวงต่างประเทศเพื่อสั่ง เพื่อสร้างเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะขององค์กรค่ะและกลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ